สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ ศูนย์หกสี่ ศูนย์สามหก สองแปดแปดห้า นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ คือกรงนะครับผมทำง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องใช้วัสดุอะไรมากมายนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก สเตนเลสนะครับ เหล็กชุบสเตนเลสนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ก่อนชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปไปชมวิธีทำกรงง่ายๆกับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มกันเลยนะครับ ไปครับผม อันนี้คือตะแกรงนะครับ ตะแกรงที่เป็นพวกปิ้งย่างนะครับ หาซื้อได้ตาม ร้านปิ้งย่างทั่วไปนะครับ นี่ตะแกรงตัวนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ตะแกรงผมที่ผมใช้นะครับผม ผมจะใช้ความยาวนะครับ อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ตัวนี้เอามาใกล้ๆเลยครับ ตัวนี้หกสิบเซนนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ อ่าอยู่ที่สามสิบเก้าเซนนะครับผมสามสิบเก้าเซนนะครับ กรงหนึ่งนะครับ กรงหนึ่งจะใช้อยู่ที่ กรงหนึ่งจะใช้อยู่ที่สี่ สี่ชิ้นนะครับผมตัวนี้นะครับสี่ชิ้นนะครับ สี่ชิ้นนะครับ นี่ครับวิธีนะครับ เราจะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ มาไปชมวิธีวัดกันเลยนะครับมาครับ อันดับแรกนะครับ เราจะวัดขนาดนะครับ วัดขนาดเอา ให้เห็นภาพเลยนะครับมาเอาลงมานี่เลยครับให้เห็นภาพอันนี้ เราจะทาบตรงนี้เลยจะให้เห็นภาพไปไปเลยนะครับ ถ้าวัดตามที่ว่าเราตัดนะครับอันนี้คือความยาวนะครับ คือเอ่อ เท่าไหร่นะครับ ความยาวที่สิบ สิบแปดจุดห้านะครับ ก็คือครึ่งครึ่งของ เจ้าตะแกรงนี้ครับความยาวนะครับครึ่งครึ่งเลยนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้นะครับนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับนี่ครับกำลังตัดเลยนะครับอันนี้คือ ตะแกรงความยาวนะครับของคุณพ่อนะครับแกกำลังตัดอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ครีมหนีบลวดธรรมดานะครับ อ่าตัดแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า ต่อนะครับ แล้ว ความ ด้านหนาของกรงตรงนี้นะครับนี่ ด้านฝั่งนี้นะครับ ด้านฝั่งนี้เราจะ ความยาวนะครับ อยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนนะครับ ก็จะเอาเปรียบเทียบง่ายๆก็อย่างนี้เลยนะครับยี่สิบเซน ปึ๊บนะครับ ยี่สิบเซน เราก็วัดเลยเราก็ตัดตัดเช่นเดียวกัน ฝั่งนี้เราก็มาวัด มาวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่มาวัดอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ วัดอีกฝั่งหนึ่งเราก็ตัดตัดเช่นเดียวกันนะครับแล้วทีนี้นะครับ ส่วนนี้เขา ตัดเสร็จเขาจะเหลือตรงกลางอย่างนี้นะครับเหลือตรงกลางตรงนี้นะครับ เหลือตรงกลาง ตัวนี้นะครับเหลือตรงกลางตรงนี้ เราไม่ได้ทิ้งนะครับเราจะทำเป็นฝานะครับฝาปิดนี่ครับฝาปิดเอ่อ ด้านบนนะครับเหมือนตัวนี้นะครับฝาตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ฝาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับฝา อ่าตรงนี้นะครับ ฝาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เจาะนะครับ แล้วทีนี้อีกด้านบนนะครับถ้าเราเราต้องเจาะก่อนครับถ้าก่อนก่อนที่เราจะ มาประกอบนะครับ มันจะยากเราต้องเจาะก่อน
ต้องฝาก่อน
อ่าเจาะฝาก่อนแล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้จะบอกคร่าวๆให้ดูนะครับนี่ใส่ตรงนี้ก่อน การเจาะนะครับการเจาะคืออันนี้ผมไม่ฟิกนะครับว่า ท่านจะเอากว้างเอาหนาขนาดไหนนะครับ แต่ของผมจะใช้ ระหว่างกลางนะครับนี่ระหว่างกลางจะใช้ ฝั่งนี้อยู่ที่นับไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าช่อง ฝั่งนี้จะใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดช่องนะครับผมแปดช่อง นะครับแปดช่อง นะครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะเราตัดมาแล้วมันจะชี้โดชี้เดแบบนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้แหละครับตัด นี่ ตัดแบบนี้นะครับ ตัดออกนี่ ไม่ยากนะครับผม แบบนี้นะครับ เราก็ตัดออกแบบนี้ ตัดแบบนี้นะครับ เราก็ตัดจนกว่ามันจะ ได้ประมาณนี้แหละครับผม นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเรื่อยๆก่อน อ่าตัดเสร็จเราก็มาตัดฝั่งนี้นะครับ อันนี้เราจะตัดไว้รอเฉยๆนะครับ ตอนที่เราประกอบนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเราต้องตัดตรงนี้ก่อนนะครับอย่าอย่าลืมนะครับตัดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอันนี้ตัดเสร็จนะครับตัดเสร็จประมาณนี้นะครับ เราก็มาวัดนะครับ ของผมจะใช้ ความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ ฝานะครับ ผมจะใช้ฝาความยาวอยู่ที่เอ่อ สามสิบสองเซนนะครับตัวนี้นะครับ ผมข้อหนึ่งเนี่ยผมจะตัดอยู่ให้ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อการ เพื่อการงอตรงนี้พับตรงนี้นะครับให้มันอย่างเงี้ยได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัด สองเซนนะครับ เราจะมาตัดมุมนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือฝานะครับตัดฝาไว้นะครับ เราก็จะพับรอนะครับ พับนี่คือเหล็กนี่ครับด้านบนนะครับ เห็นไหมเหล็กสังเกตเหล็กอ่าข้อเหล็กนะครับเขา เขาอาร์คมาอย่างเงี้ยเราให้พับลงใส่เหล็กอย่างนี้นะครับ พับใส่เหล็กอย่างนี้นะครับ นะครับ วิธีพับนะครับ ห้ามพับให้ติดเหล็กนะครับ ถ้างั้น มันจะพับไม่ได้นะครับ เราต้องพับให้ ให้อยู่ในระหว่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราพับไว้รอเฉยๆนะครับ พับไว้รอเลย
เข้าไป
หลังจากนั้นนะครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะเริ่มนะครับ เริ่มประกอบนะครับ โดยใช้ลวดนะครับ โดยใช้ลวดอยู่ที่ขนาดลวดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งมิลนะครับ เราจะตัดอยู่ประมาณ ตัดเวลาเราขันนะครับนี่ครับ ตัดอยู่ขนาด ตัดลวดอยู่ประมาณ สิบเซนนะครับสิบเซนนะครับ วิธีพันลวดนะครับ เราก็พันให้หลายๆครั้งนะครับนี่ครับ พันแบบนี้นะครับ การพันลวดนะครับ เรายิ่งพัน เขาเรียกว่าอะไร เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งแน่นนะครับแล้วแต่ ความต้องการของเราเลยนะครับ แต่ทางเรา
คัน คันพันน้อยมันจะหลุดไง
ถ้าพัน ถ้าพันนิดเดียวนะครับพันสองสามรอบมันก็จะหลุดนะครับ ตรงนี้นะครับ พันสักกี่รอบดีครับห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบ มันจะแน่นดีนะครับ ตัวนี้ เราก็ ครับ แล้วเราจะพันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ จากเรารอขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครง เสร็จนะครับ ผมก็จะมา เตรียมฝานะครับ ประตูนะครับ ฝากรง รอเลยนะครับ อันนี้ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วัดกันไว้นะครับ อันนี้ผมก็ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาประกอบใส่เลยนะครับ มาครับ ผมจะกัน เหล็กตัวนี้ครับ เหล็กอาร์คบางทีมันก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาใส่ นี่เลยกรึบนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเสร็จนะครับ เหลือแค่เราขันนะครับ ทีนี้ แล้วก็หักขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ พับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พับขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็หนีบขึ้นไปเลยนะครับ หนีบให้แน่น บีบไปเลยนะครับ บีบให้แน่นเลย ครับ อันนี้ก็เป็นฝาประตูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะมาเตรียมนะครับ นะครับ ที่หิ้วนะครับ ที่หิ้วแบบนี้นะครับ ที่หิ้วแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่หิ้วแบบนี้นะครับ เราจะใช้ไม้แขวนผ้านะครับ ที่เหลือใช้นะครับ หรือว่ามันเก่านิดนึงนะครับ เราจะมาประยุกต์เป็นหูหิ้วนะครับ หรือว่าจะใช้เป็น สายไฟก็ได้นะครับ แบบนี้ สายไฟแบบนี้ก็ได้ จะได้ ใหญ่นะครับ หิ้วง่ายนะครับ ตัวนี้ สายไฟเอ่อ สายไฟเมนเนาะเขาเรียกเนาะ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เผอิญหาสายไฟไม่ได้ครับวันนี้ ก็เลย ใช้ ตัวนี้ครับ ผมตัดไว้แล้วนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ นะครับ ความยาวเราตัดนะครับ ก็ อยู่ที่สามสิบสองเซนนะครับ แล้วจะมา เอาลวดออกอย่างนี้นะครับ เอายางออกเนาะ ให้มันเหลือเส้นลวดแทนนะครับ เส้นเหล็กนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกเลย นะครับ ให้มันได้แบบนี้นะครับ เตรียมไว้สำหรับทำ หูหิ้วกรงหนูนะครับ ใส่น้องหนูนะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นโครงนะครับนี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราขึ้นโครงมา เกือบจะถึง เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผม อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านตูดนะครับ อันนี้คือด้านตูดนะครับ ด้านบนคือฝาตัวนี้นะครับ นี่ครับ ฝาที่เตรียมไว้นะครับ ด้านตูดนะครับ ผมจะให้มันโผล่มา ช่องหนึ่งนะครับ เหล็กตรงนี้นะครับ ให้ให้มันโผล่มาช่องหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีขันนะครับ ก็จะดัด ดัดแบบนี้นะครับ นี่ ดัดสาม ขันสามตัวนะครับ นี่ครับ ขันสามตัวนะครับ ให้มันโผล่แล้วก็ ความยาวก็ให้เขาโค้งมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ โค้งมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ โค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาขันอีกที่หนึ่งก็ตรงกลางนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะโค้งโค้งโค้งมาอย่างนี้นะครับ ผมอ่านะครับ อันนี้เป็น ทำไมถึงให้โผล่มา ช่องหนึ่งนะครับ เพื่อว่า เวลาขา น้องหนูนะครับโผล่มาอย่างเงี้ย ถ้าวางไว้พื้นเนี่ยขาเขาอาจจะหักได้นะครับ เราก็ต้อง เป็นเป็นแบบว่าให้มีระดับนิดนึงนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เอาฝาบนนะครับ มาประกบกัน อย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ฝาบนมาประกบนะครับ เราก็จะเริ่มขัน ให้แน่นนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันแน่นแบบนี้นะครับ ขันเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแน่น ตัวนี้เราทำไปแล้วนะครับ แนะนำให้ทำก่อนนะครับ ที่ผมว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเตรียมตัวนี้ครับ คือหูหิ้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาขันให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ นี่ ให้อยู่ในระหว่างกลาง ของ อ่า กรงนะครับ นี่เราก็จะ พันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นอันนี้สีแดงนะครับ ก็คือไม้แขวนผ้าเก่ามันก็จะซีดหน่อย นะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็จะ <coughs> ขันเสร็จเราก็มาเก็บนะครับ เก็บพวก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เก็บให้มัน สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ กรงนะครับใส่น้องหนูนะครับ ไม่ว่าน้องหนูหรือสัตว์อะไรก็ช่างนะครับ กระตงกระต่ายได้หมดนะครับ อันนี้กรงนะครับนี่ครับ สามารถทำเองได้หรือว่า จะ สั่งทางฟาร์มก็ได้นะครับ คือเราก็ทำจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยหูหิ้วนะครับ อ่าถ้าใครอันนี้ครับที่ผมบอกนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม